ส่วนที่2ที่ตอนนี้เริ่มไปแล้วก็คือการจัดพิธีศพของภรรยาและก็ลูกคนก่อเหตุ ซึ่งกรณีนี้ไปคุยและชาวบ้านก็บอกรับได้ หลังจากนี้จะต้องมีการติดตามการเยียวยาการใช้หลักทรัพย์ต่างๆ
เป็นเหตุการณ์กราดยิงที่น่ากลัวมากเลยครับผม
เข้าไปเยียวยาผู้เสียหาย ซึ่ง
ยิงไปได้ยังไงต้อง
ก็ต้องไปทำความเข้าใจกับคนในชุมชนว่า
36 ศพอันตรายมากเลยครับผม
ครอบครัวเขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย คนก่อเหตุตอนนี้ก็คือเขาเนี่ยไปชดใช้กรรมเขาแล้ว
จากปังปอนเบเกอร์ซิ่ง
อยู่ภายใน
คุยกับชาวบ้านเนาะ
ศาลาบำเพ็ญกุศลนี่ส่วนหนึ่งนะครับ
นะครับคือเขา
แต่ว่า
มีความหดหู่ใจนะครับ
ก็คงจะต้องปรับ
ทำไมถึงทำเหตุได้ขนาดนี้แล้วทีนี้
สถานที่นะครับ
ชาวบ้านคือเขาก็ปฏิเสธที่จะเอาศพ
เพื่อที่จะได้ตั้งแถว รอเจ้าที่เชิญน้ำหลวงพระราชทาน
เข้ามาแต่ศพ ภรรยาเขาแล้วก็ลูกเนี่ย
นะครับซึ่งช่วงนั้นนะครับก็จะเป็นพิธีการที่สำคัญ
ทางวัดศรีอุทัยเนี่ยรับมานะครับ ยินยอมครับเขาคือเขารับได้ก็คือเขาไม่ใช่ผู้ก่อเหตุคือเขาเป็นผู้ประสบเหมือนกันนะครับแต่ว่าศพของน้องที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยเราก็
นะครับกับเรียนท่านที่ตั้งท่านเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ลำดับพิธี ที่ 3ก็คือ พิธีสวดพระพิธรรม นะครับ พิธีสวดพระพิธรรม
จริงๆเราก็อยากจะช่วยอยู่แต่ว่า
ก็ เวลาก็น่าจะ
ชาวบ้านเขาก็รับไม่ได้
ต่อเนื่องกันใช้เวลาต่อเนื่องกันไม่นาน
นะครับแล้วใน ตำบลอุทัยสวรรค์เราเขาก็ไม่รับแต่ละบ้านอย่างเงี้ยครับส่วนผู้สูญเสียเนี่ยก็เราต้องเข้าใจเขานะครับว่าเขา
นะครับ ช่วง นะครับแล้วก็จาก กรมทหารราบ หลายหน่วยนะครับได้ส่วนกำลัง
มันความรู้สึกลูกหลานเขานะครับ
มาดูแลกันทั้ง3 ที่3 พื้นที่นะครับ
เขาก็ไม่น่าจะทำแบบนั้นแต่ว่ามัน
ทั้ง 3แห่ง
ถ้าเป็นที่
โรงโม่หินเตรียมตัวกันดีมากครับ
แยกแยะได้นะ
มีห้องนิรภัยด้วยครับ
ก็สมควรที่จะแยกแยะนะครับว่าเพื่อเขาก็ยัง
ผมจะขออนุญาตนำเรียน
ถือว่านักเรียนปลอดภัยครับผม
เป็นแม่ที่ เลี้ยงลูกเขามาถ้าสังคมเนี่ยยอมรับเขาได้นะ
ตอน การเตรียมความพร้อมของเจ้าที่ที่เกี่ยวข้อง
มันก็ยังเป็นที่เยียวยาจิตใจของแม่ผู้ก่อเหตุ
ความเรียบร้อย สมเกียรติ
เรา
ผู้ชมครับเอาแหละเดี๋ยวมันจะมีประเด็นหนึ่งซึ่งผู้ใหญ่ท่านก็ต้องทำความเข้าใจผู้ชมรู้ใช่ไหมเรื่องเงินเยียวยา มันก็จะมีคำถามตามมาว่าอย่าลืมนะครับว่าเมียกับลูกเขาเนี่ยของคนก่อเหตุเขาไม่รู้เรื่องด้วย คำถามคือครอบครัวคนก่อเหตุควรได้รับเงินเยียวยาไหม อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งสังคมกำลังชั่งใจ ผู้ใหญ่ต้องไปทำความเข้าใจกับสังคมผมตัดภาพไปที่บิ๊กโจ๊กหน่อยได้ไหมฮะเพราะล่าสุดในวันนี้บิ๊กโจ๊กลงไปประชุมแล้วปรากฏว่าวันนี้เราได้ข้อมูลอันหนึ่งที่น่าสนใจหลังจากบิ๊กโจ๊กแกประชุมเสร็จผู้ชมฮะปรากฏว่าผู้ชมเห็นภาพรถใช่ไหมที่คนร้ายเนี่ยมันเผา เราก็งงว่ามันเผารถกันทำไมเพราะหลังจากที่เขาก่อเหตุอะไรต่างๆเสร็จบิ๊กโจ๊กออกมาเปิดเผยแล้วนะฮะ ภาพรถของคนร้ายที่กราดยิงคนเนี่ยที่เผา
เป็นคนที่น่ากลัวมากที่สุดในสังคมเลยครับผม
กลายว่าวันนี้บิ๊กโจ๊กเรียกประชุมชุดหนึ่งแล้วไปดูแรงจูงใจว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
น่ากลัวมากเลยครับ
เห็นบอกว่าปมทั้งหมดคุณผู้ชมฮะมาจากเรื่องการกดดันส่วนตัว แล้วเขาไม่มีความขัดแย้งกับเด็กแต่ก็อย่างที่ทราบแหละครับผู้รู้วิเคราะห์ว่าเขาเลือกจุดที่อ่อนแอที่สุดแต่ขณะเดียวกันการเผารถเพราะเขามีหนี้สินเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับรถยนต์ของเขาครับผู้ชมฮะประมาณ 300,000 บาท เพราะฉะนั้นเข้าใจว่านี่ก็คือการเหมือนกับล้างหนี้สินเลย แล้วก็มีการเผารถที่เกิดขึ้น ทั้งหมดนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะครับผู้ชมฮะที่เกิดขึ้นจริงๆผมอยากจะเล่าอันนี้ให้ฟังสักนิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้อมรินทร์ได้ข้อมูลอันนึงมาคุณผู้ชมจำได้มานอกจากบิ๊กโจ๊กแกจะไปติดตามหาเขาเรียกอะไรแรงจูงใจแล้วก็ไปวิเคราะห์หาแก้ปัญหาแล้วเนี่ย หลอนยาจริงหรือเปล่า เพราะถ้าไม่หลอนยาเนี่ยเอาจริงคุณผู้ชมครับเพราะการตรวจเนี่ยพบว่าไม่มีสารเสพติด ปรากฏว่าวันนี้ทนายความคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับว่าคนก่อเหตุเนี่ยเขาออกจากศาลก่อน คนที่จะเห็นปฏิกิริยาคนก่อเหตุมากที่สุด คือทนายของคนก่อเหตุ เป็นข้อมูลแล้วกันเนาะ ทนายของคนก่อเหตุให้ข้อมูลกับอมรินทร์ทีวีเดี๋ยวขึ้นผังให้ดูเลยฮะ
เป็นคนที่น่ากลัวในสังคมมากเลยครับผม
ถามว่าคนก่อเหตุตอนอยู่ศาล เหมือนคนดีดยาจริงไหมปรากฏว่าไม่เหมือนเลยนะฮะเพราะว่าทางทนายบอกว่าจากลักษณะครับการพูดคุย ทนายยืนยันนะครับว่าคนก่อเหตุพูดคุยปกติครับคุณผู้ชมฮะและจากสังเกตการเนี่ยสีหน้าแววตาทั้งหลายเนี่ยไม่มีอาการตื่นเต้น ยืนยันเนี่ยนะครับว่า ไม่น่ายืนยันเพราะในคดีของตำรวจเนี่ยเขาโดนเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดตอนขึ้นศาลทนายก็บอกว่าคุณรับสารภาพนะโทษหนักมันจะได้เป็นเบาแต่ตอนเข้ามาศาลไม่มีอาการเหมือนกับเขาดีดยาที่สำคัญสีหน้าปกตินะฮะยิ้มแย้มแจ่มใส
ครับ
นี่คือภาพสุดท้ายที่เกิดขึ้น ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะ เรากลับมาวันนี้จริงๆมีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็น่าตกใจมากซอยวัดหนองรีที่จังหวัดชลบุรี
เดี๋ยว
คุณผู้ชมครับประเด็นคือญาติๆเนี่ยเขาติดต่อคุณ
แค่นี้ก่อนนะครับ